ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ พ่อหำเรื่องเงินนก
ครับผม
เพิ่นน่ะเพิ่นเอาบักเขียบมาส่งอีกแล้วมื้อนี้
<chuckles> ค่ะ
อ๋อครับผม
พ่อหำนี่เราคนขยันเด้
ครับ
ค่ะ
ให้ว่านาบักพริกบักเขียเรียนนี่มีมาตลอดเอามาถวายปู่มานี่ล่ะมาหอปู่ก็ได้กินนำกันนั่นล่ะค่ะบัดนี้นาบักเขียบบัดนี้ก็เป็นบักเขียบมาส่ง
ครับ
ค่ะ
ทั้งในทั่วดินนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับผม
ให้ว่าหลายอย่างค่ะพ่อหำเพิ่นมาประจำเนาะค่ะมาหาปู่ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าภาพนั่นเจ้าภาพนี้ให้ตลอดเนาะค่ะ
ครับ ได้บ่ได้ก็มาเนาะครับ
แม่นสิได้บ่เสียนะคะเพิ่นก็ถือว่าเป็นลูกหลานปู่นะคะแม่นได้บ่เสียกันลงเรือลำเดียวกัน
ครับ ครับผม <chuckles>
กับแม่ครูแล้วก็สำหรับงวดนี้นะคะหลังหวยออกวันที่16นะคะ16กันยานะคะ
ครับผม
ก็เลขก็ให้ว่าบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะบ่เข้าก็วุดวิดแต่ว่าแม่ครูก็ซื้อ61นะคะ
หวุดหวิดแหละครับ 6162 ครับ <chuckles> ครับ
61 91หลายหลายอีหลี61 91บัดที่นี้ปู่มาทักว่าอิหยังก็ยิ้ม36
หลายครับ <chuckles> ครับผม
36รถอีหยังของเอกนี่ล่ะมี
อ๋อครับผม
36แล้วก็แม่ครูก็ไปสั่งเอา36ไปหาซื้อลอตเตอรี่36 39แต่ว่า37บ่เอาว่ะ
รถยิ้มไปบ่ได้ดอกมันเก่าแล้ว มันอยู่ข้างมั่ง
เออ
เอารถถูกเสี่ยเอกไปมันค่อยสินั่นได้ มันอยู่สูง มันค่อยสูงว่าซั่นว่า
แม่นทางหน้าพร้อมเราว่าเพราะว่าทางหน้ามันสิสูงเราว่า
ครับผม ครับ
ของห้องเอกรถเอกมัน6241นะคะ
ครับผม
6241หรือ6242นี่ล่ะ6241เนาะ
หก
อันนั้นของหญิงเนาะ 6242เนาะ
6 ค่ะ
6242 นี่แหละครับ รถเสี่ยเอก
6241 ค่ะรถเสี่ยเอกแม่น
แม่นบ่
เออ
ค่ะ
เออ
ปู่เลยว่าเอารถบักเสียเอกบักนาลายหั่นน่ะบัดที่แล้วเพิ่นว่าคันแดงมันบ่แม่นปู่ว่าแต่ว่านี่ล่ะมันก็แปดออกไปอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเอกกับวันก็ยังได้แต่ว่าแม่ครูงวดนี้ก็บ่ได้คือกันกับ
ค่ะ
FC เนาะค่ะคันว่าได้ก็คือได้คันว่าบ่ได้ก็บ่ได้เนาะค่ะก็เว้าตามความเป็นจริงโลดแต่ว่าหน้าสามตัวแม่ครูไปขึ้นเงินมื้อวาน
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าปู่เราก็บอกตรงๆคักหลายก็บ่ได้เนาะ ปู่ก็บอกว่ารถของเสี่ยเอกค่ะ
ค่ะ
รถเสี่ยเอกก็6241ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จุดธูปพร้อมเด้
คันขี่มาบ่แม่นค่ะ
แตงโมไปถ่ายแม่นบ่ไปถ่ายลงกลุ่มอยู่มันเป็นจั่งซี้เลขที่จุดธูปมันมี
ค่ะ มี4 มี2มี6
เป็น มี42แล้วก็มี63 4263จั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเรียงกันมาแล้วก็อันหนึ่งอันแท่งหนึ่งมันสิเป็น263เนาะค่ะเนาะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
เลขธูปก็เข้าคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เอาแต่63นี่ล่ะแม่ครูก็เอา 63กับ 61เนาะค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ครับผม
ค่ะ
บาไว้
ค่ะ
62อันนี้คือซ้ำว่าขนาดผู้ลางคนว่าโอ้เฮ็ดบุญกะดอก็คือบ่ได้ปู่แม่ครูก็สุดวิชาคือกันก็เฮ็ดคือกันนะคะพา FC เฮ็ดคือกัน
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถือว่าเพิ่นบ่ทันเบิกให้เบิกบุญเนาะเฮาก็ค่อยเล่นเอาเฮาก็ค่อยหยิบจับเอางวดนี้ก็ผ่อนๆเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
ทุนเฮามันก็หมดไปเรื่อยคันเฮาบ่ถูกเนาะ
แต่ว่าของเสี่ยจวนผัดมาครับบัดนี้
แต่ว่าเสียจนมา6กับ7 แม่ครูได้เว้าอยู่บ่มื้อ
ครับ มาเว้าครับ เว้า
6กับ7แม่ครูว่าดึงใส่กันว่าซั่นแม่ครูไปดึงผิดอีกละแต่ว่า6กับ7เสียจวนบ่ได้อยู่บ่ว่าเพิ่นว่าสายวิ่งสายแล่นเพิ่นเข้าบนล่างเนาะค่ะ
ครับผม <chuckles> ครับผม <chuckles>
ของเสียจวนเข้าของแม่ครูบ่เข้างวดนี้เนาะค่ะนี่ล่ะมันก็สับปนคนเลกันหาลางเที่ยมันก็เอาความแน่นอนบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางผู้ลางคนว่าโอ้อาจารย์ได้
ครับผม ครับ
<laughs> อาจารย์ได้ก็บ่เข้า
ค่ะ
มันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะช่วงนี้ก็เข้าพรรษาช่วงนี้เข้าพรรษานะคะปู่เพิ่นอาจจะให้เต็มที่บ่ได้เฮาก็ต้องทำใจนำเพราะว่าเพิ่นก็ภาวนาของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะเนาะคนเฮาก็มีความหวังนะคะก็อยากถามเพิ่นถามแล้วก็บ่แล้วก็ถามอีก
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
ปู่แล้วก็ให้แม่ครูไปจุดธูปปู่เพิ่นก็เลือกให้บ่แม่นแม่ครูเลือกเอา
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ค่ะธูปหลายๆเนี่ยเราเลือกให้เห็นบ่ไปจุดได้ก็2ไปจุดได้ก็4แล้วก็2 6 3จังซี้
ครับ เพิ่น
ค่ะ
คันเฮาวนเล่นมันก็ได้แต่ว่าคือความหมายว่าแนวฟังแนวถามเพิ่นคู่มื้อเนาะอันถามเพิ่นคู่มื้อก็ได้เอามาเว้าสู่กันฟังจังซี้ล่ะก็แล้วแต่โชคคือว่าแต่ก็ยังมีคนถืออยู่เด้ยิ้ม
ครับผม ครับผม
ค่ะก็มีคนถือผู้เพิ่นถือก็มีเพิ่นว่าโอ้ยได้ทุนแม่ได้ทุนว่าซั่นเพิ่นก็ยังดีนะคะผู้เพิ่นได้ทุนแต่ว่าผู้เสียทุนนี่ก็หลายเนาะค่ะแต่ว่าก็ใจสู้คือเก่าแม่ครูให้กำลังแรงใจคือเก่าก็บ่หยุดสร้างคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็สิพยายามเฮ็ดคือเก่ามื้อวันที่30ก็บ่ย่อท้อเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
เพราะว่าคำสั่งปู่เว้าแล้วมื้อนี้
ครับ
ปู่คือว่ามีหนึ่งปู่คือว่ามีน้ำเอาน้ำมันไหลไปนำน้ำเลขหนึ่งยังว่าให้อยู่เด้ปู่
น้ำมันไหลพอกระโดดหนี <laughs> นึ่งกันไหลไหลน้ำน้ำปูว่า
โอ้ยปู่เอ้ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้มันเหมือนเงินเด้
ครับ <chuckles>
ปู่ก็เลยว่านี่ล่ะขนาดบุญศีลทานคนบาดนี้ล่ะปู่ว่ามันก็ต้องทำใจแล้วก็ให้รู้จักอดทนอดกลั้นแด่หาเที่ยความโลภเฮามันก็หลายแม่นบ่
ครับ
หาเที่ยความโลภเฮามันมีหลายเฮาก็ว่าเฮาสิถูก
ครับ
แต่ผลสุดท้ายมันก็นี่ล่ะหาเที่ยเฮาก็ว่าแต่เฮาสิได้มันบ่ได้มามันก็เดือดร้อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็หยิบจับเอาจักหน่อยบัดนี้งวดนี้ก็รอฟังปู่มื้อสุดท้ายก็ได้นะคะ
ครับผม ครับ
หรือวันที่30ก็ได้เพราะว่าแม่ครูก็สิมื้อวันที่30แม่ครูก็สิไปเฮ็ดบุญ
โอ
คือเก่านั่นล่ะเยี่ยม
้ครับอยู่วัดปู่เททอง
ได้เท่าใดก็เอาได้400-500ก็ไปเฮ็ด
ปู่บอกเฮ็ดบายศรีดิแม่ครู
จังว่าได้ยินว่าจั่งซี้วันที่30เนาะปู่บอกว่าให้เฮ็ดบายศรี19ชั้นได้บ่19 ย้อนนะ 19
ครับผม 19 ครับ
ค่ะ
ชั้นเอาคู่หนึ่ง
ครับผม
แล้วว่า19 ให้มันครบ19เด้
ครับ
เพิ่นว่ามันเป็นการคารวะปู่เวสสุวรรณ
ครับผม
หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ19แล้วก็ดอกกุหลาบ
70 ดอกครับผม
ค่ะดอกกุหลาบกุหลาบ70เนาะค่ะ
ครับ
ปู่เลาเว้าจั่งซี้เนาะค่ะงวดนี้มีปัญหาแบบนี้
ครับ
แล้ววันที่30ไปรำถวายปู่ว่า
ครับ
แม่ครูก็เบิ่งยอดก่อนค่ะคันยอดบ่มีหรือว่ามันบ่ได้โชคเนาะค่ะเราบ่มีเราก็บ่ทันเฮ็ดก็ได้นะคะต้นเงินต้นคำเราก็ไปรำถวาย
ครับผม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปแต่ปู่ตาเลาสิไปเว้ากับปู่ลีอยู่
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามันสิ้นเดือนมามันก็สิแม่นได้ใช้แล้วมันเป็นบุญกฐินเนาะ
ครับผม
หาปู่เพิ่นโปรดภายเราก็บ่แน่เบิ่งก่อนบางเทื่อบางทีมันก็บ่ได้ดังใจเราห่างวดว่าหั้นบ่ได้เนาะค่ะงวดนี้หาปู่เพิ่นประทานโชคลาภแต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูฝันแล้วได้ยิ้ม
ครับผม ฝันแล้วติครับ
<laughs> ยังบ่เชื่ออีกอยู่ติ
เออ เอาความฝันแม่ครูต่อเลย
จักสิแม่นบ่แม่นนะคะอันนี้ให้แม่ครูฝันเว้าจักหน่อยแล้วก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะ
ฝันว่าฝันเห็นรถอีแหล่
อื
ค่ะ
ค่ะไปบัดนี้สิไปแก่คนไปนาออกไปนา
ม ครับผม
สตาร์ทให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นสตาร์ทบัดเดียวอ้าวเป็นหยังคือจั่งเขาเอิ้นว่าบ่เผาหัวมันรถคันเก่าเนาะ
ครับผม
รถคันของแม่ครูน่ะแต่เก่าน่ะค่ะ
นี่ ครับผม
616น่ะค่ะ
616
เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ติดบาดนี้เพิ่นเลยสตาร์ทใหม่สิแก่เขาเจ้าเมียบ้านอ้าวสตาร์ทใหม่ดูมันติดบ่บาดหั้นบ่ติดสิได้เอารถมาดึงว่าซั่นติดเสยน่ะค่ะ
อื
แต่ว่าทะเบียนรถ616แต่ว่าเห็นรถคันนี้คักๆเห็นเป็นจอดอยู่หั้นน่ะ
ม ครับผม
บัดทีแรกบ่ติดจ่มว่าซั่นว่าเป็นหยังคือบ่ติดคือบ่เผาหัวมันก่อนมันรถเก่าแม่ครูว่า รถมันคันเก่ามันก็จั่งซี้ล่ะว่าซั่นแต่ว่าว่างหั้นมันออก662เนาะ
ครับผม
ค่ะ
รถคันนี้616เนาะ
<chuckles>
ก็บ่แน่เดะซ้ำตัวเก่าเนาะ661 662แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะอันนี้คือความฝันได้แค่นี้ล่ะ <laughs> บ่ได้ฝันหลาย
<chuckles> ครับ
อันนี้ความฝัน616เด้อแตงโมแล้วปู่ก็เว้าเรื่องโรงปลาร้าแม่ครู
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปลาร้าแม่ครูสิมาวันที่23เนาะค่ะแท้แน่นอนปู่ก็เลยว่าน้ำท่วมเยี่ยมบ่มีแนวกินบ่ยากดอกปลาร้าแม่ครูหอมหวน
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่515เราว่าสิ้นเดือนบ่มีกินก็ไปเอาว่าซั่นเราว่าจั่งซี้
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
แหมบ้านเลขที่5เอ้ามันคือมี5หมดแตงโม515 616แหม
ค่ะ
โอ้แปลกเนาะเห็นเพิ่นเขียนจั่งแม่นบาดนี้ 515กับ616เมื่อคืนแม่ครูก็ฝันเห็นรถคัน616แล้วปู่ก็มาทักว่าโรงปลาร้าแม่ครูสิมาเร็วๆนี้คันผู้ใดน้ำท่วมซื้อเลขบ่ถูกแล้วว่าเอาปลาร้าไปกินแล้วว่าให้ที่จ่อยต่อยซอยจุเนาะกับ
<chuckles> ครับ อา <chuckles>
ค่ะ
คุณวราเนาะ
ครับผม
บ้านเลขที่รู้จักบ่หม้องไปเอาน่ะบ้านเลขที่515ระว่าจั่งซี้แหม นี่ล่ะค่ะ มีแค่นี้
ครับผม
ค่ะ มีแค่นี้ที่ปู่ทักไว้เนาะ กับเฮาเฮ็ดนั่น 19 ยอด
ครับผม 19 ยอด
กับอัน
กุหลาบ
กับดอกกุหลาบ 70
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขียนไว้
อืม
ไว้ถ้าเบิ่งก็ได้ เฮาบ่ซื้อก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้เฮาให้ได้เป็นแค่แนวทาง เฮาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่าเฮาสายบุญนำกันนะคะ
ครับผม
ร่วมบุญนำกัน เพิ่นก็อยากฟังว่าปู่เพิ่นเว้าหยังแหน่มื้อนี้ มื้อนี้จั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าแม่ครูก็อยากให้ถืก อยากให้ถืกแหล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็เฮ็ดนำกันมาหมด
ครับ
ให้ว่าเทิง FC หมู่นั่นล่ะ ผู้ลางคนก็เป็นพวงมาลัย ผู้ลางคนก็เป็นดอกไม้จั่งซี้นะคะ
ครับผม
คันผู้ใดอยากถวายดอกกุหลาบก็ได้นะคะมื้อวันที่
ครับ
30 70 ดอก
ครับ
เนาะค่ะ ดอกกุหลาบ
ครับผม
70 ใครอยู่เราบ่ให้เอา
ค่ะ
<laughs>
999 งวดเราให้เอา
ครับ
70 แต่ว่าบายศรีอันนี้แม่ครูก็บ่ทันเคยรู้จักดอก
ครับ 70 ดอก
19 ชั้น
19 ชั้นครับ
ก็สิได้สั่งเพิ่นเนาะค่ะบ่รู้ว่าสิเท่าใดเนาะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าสิชุดใหญ่เติบอยู่แม่ครูว่า
หรือว่าไอ้ FC สิช่วยค่าไอ้บายศรีแม่ครูก็ได้
เออ บายศรี ก็แล้วแต่
ลูกหลาน
ครับผม
เพิ่นเนาะ
ปู่รวม
เออ
ครับรวมพลังกันครับ
พลังกันคือเก่า
รวมพลังผู้ละ
<chuckles> เล็ก
<laughs> ค่ะ
หน่อยเนาะ
คนละน้อยเออ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> สามัคคีให้กัน
สามัคคีกันครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ละคู่หนึ่ง
เออ
เพราะว่ามันก็สิหลายพันเติบอยู่เดะเนาะ
ครับครับผม
เพราะว่าคู่หนึ่ง เพราะว่าส่วนมันสิครบ 19 ชั้นน่ะ
ครับ
19 อันบาย อันนี้มันก็บายศรีปากชามธรรมดา
ครับ เดี๋ยวสิให้แต
อันนี้เขาเอิ้นบายศรีปากชาม อันนี้มันเป็นชั้นน่ะค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้แตงโมเช็กนำไอ้ผู้เฮ็ด
เป็น เออเช็กเบิ่งเนาะ
ครับผม
เช็กเบิ่ง เบิ่งราคาเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็บ่ทันรู้ เพราะว่าเราก็สิได้สักการะกราบไหว้เป็นผลหมากรากไม้ แล้วก็พวงมาหลอกมาลัยนั่นล่ะเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อวันที่ 30 เด้อค่ะเด้อ 30 กันยานะคะวันที่
ครับ ครับ
1 ตุลาก็เป็นมื้อรับโชคของเรา หรือแม่นปู่สิให้แต่งรับโชคก็บ่รู้เนาะค่ะ
ครับเพราะว่าเดือนหน้ามันก็เป็นกฐินเป็นบุญแล้ว
ค่ะ
แม่น มันเป็นบุญแล้วบัดนี้
ครับผม
เราก็ต้องได้ใช้ละเงินหลายอย่างเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราบ่มีปัจจุปัจจัย เราก็บ่สามารถสิเฮ็ดหยังได้เนาะค่ะ แม้แต่
ครับ
แนวเสพแนวงันนี่ก็ได้ใช้ปัจจุปัจจัยนะคะ ก็เป็นหลายแสนอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
เทิงหมอร้องหมอลำ เทิงแห่ต้นผ้าป่าต้นกฐินจั่งซี้ล่ะแม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
มหาเจดีย์กำลังขึ้นงามลาย ขึ้นลายลงสี
ครับลายงามครับ
ถ้าบ่คาฝนแม่ครูว่าเกือบครึ่งแล้วเนาะค่ะ
ครับ อย่างสวยงาม
สิแล้วแล้วค่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะ แม่ครูก็เบิ่งอยู่ค่ะ ทางวัดอันใดมันขาดเขินแหน่ อันใดมันบ่แล้วก็เราก็ซ่อมแซมไปเนาะค่ะ
เป็นตาเงิดอีหลีเนาะแม่ครูเนาะไปสร้างเสยเฮ็ดทรงบ่เขียวบ่หยังแต่ว่ามันแล้วเร็ว
เออ เออ ลาวเฮ็ดสองสถานที่เดะ
มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเดะครับ เจดีย์ครับ มัน
เจดีย์นี่ปกติเขาใช้คนหลาย
ครับ คนหลายแล้วก็
แต่ว่าช่างเสยนี่ใช้คนสองสามคน
เออ ก็ได้พอปีอยู่แม่ผมก็เงิดคือกัน
แต่ว่าเบิ่งไปว่ามันเป็นตาเงิดอีหลี
เออแต่
ค่ะ
มันเป็นแบบปาน
เงิด
ค่ะ
เนรมิตมาเนาะ
ครับผม
สร้าง
เขาเจ้าสร้างผู้ละคน10 ปีจั่งซี้
เจดีย์สร้างพญานาคค่ะสร้างหลายจุดหลายหม้องอยู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยใช้คนแค่3-4 คนค่ะ
เออ 3-4คนอย่างนั้นก็ลูกมือเลา
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เป็นความคิดของจินตนาการของช่างเสย
ค่ะ
นี่ล่ะปู่เป็นหยังจั่งเลือกคือเพิ่นรู้จักว่าผู้นี้เพิ่นสิรู้จักเพิ่นมีเซนส์ของเพิ่น
ค่ะ
ครับอาจเพิ่นสิเข้าใจงานเพิ่นสิรู้จักแล้วมันก็สิไปเร็วครับ
ค่ะ องค์เจ้าย่าคือกันค่ะเก้าเศียรเลาออกแบบเองเลยมีองค์ของเจ้า
ค่ะ
โอ
ย่าเป็นคือรูปคนน่ะค่ะ
้ครับผม
บัดนี้รออย่างเดียวค่ะรอสิลงสีแล้วก็สิเฮ็ดอ่างน้ำแล้วก็แม่ครูจั่งสิหางบเฮ็ดถนนให้เพิ่นถนนนี่ก็สิหลายแสนเติบอยู่
ค่ะ
ครับผม <chuckles>
เพราะมันไกลเดะจาก
ค่ะ
ครับ
หอปู่ตาลงไปเนาะค่ะ
ประมาณครึ่งโลพู้นล่ะครับ <chuckles>
เพราะว่า เวลา FC ไปมันสิบ่ได้ลำบากในการย่างเนาะมันตกตมเนาะค่ะ
ครับผม
แต่นี่มีแต่ขี้ตมไปบ่ได้
ครับ
เพราะว่า อั่นช่างเสก็รอให้ฝนหยุดซะก่อน
ครับ
ค่ะ
ต้องให้แดดออกจัก5มื้อเลาสิไปลงสีแล้วก็เฮ็ดโรงสีแล้วก็สิไปพ่นสีแล้วก็จั่งสิเฮ็ดอ่างเนี่ย
ครับ
ใส่เฮ็ดใส่อ่างแล้วก็เฮ็ดหม้องน้ำไหลออกจั่งซี้
ครับผม
ค่ะ
ต่อไปแล้วก็จั่งสิเฮ็ดถนนเนาะค่ะถนนลงไปให้ว่าหลุมรถคันหนึ่งเวลาเราไปสักการะบูชาหรือว่าเป็นหมากไม้หมากไหลจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับผม
เราขนลงไปจั่งซี้เนาะ
ครับ
ห่าเราได้โชคได้ลาภแล้วรำถวายย่า
ครับผม
นี่ล่ะสถานที่หม้องหอปู่ตาเนาะค่ะอยู่วัดป่าศาสนุบุญวรารามให้ว่าช่างเสยเฮ็ดสองสถานที่
ครับผม
แต่ว่าเลาก็เก่งเลาก็บ่หยุดไปทุกมื้อฝนตกเลาก็ไป
ค่ะ
เลาก็มีแนวเฮ็ดของเลาอยู่นั่นล่ะค่ะเฮ็ดควบคู่กันไปนะคะองค์เจ้าย่านี่รูปร่างสำเร็จหมดเหลือแต่ลงสี
ครับผม ครับเหลือแต่ลงสีครับผม
ค่ะแล้วก็ถนนแล้วก็อ่างน้ำเนาะค่ะแล้วก็ให้ว่า
ครับ
บัดนี้มหาเจดีย์บัดเนี่ยโอ้ไปเบิ่งว่าหั้นเนาะดึกอันเดือนหน้าหลายไปอันนั้นหลายเพิ่นลงสีลงหยังเรียบร้อย
ครับงาม
ค่ะลงเรียบร้อยแล้วบัดนี้กุฏิอยู่ทางด้านข้างที่แม่ครูว่าเฮ็ดกุฏิให้พระแม่ครูก็สิม้างออกอีกกุฏิพระ
กุฏิครับ โอ้ครับผม
อันห้องหนึ่งเพราะว่ามันสิเป็นเดินกว้างแม่นบ่
ครับ อ๋อครับผม
หาคนอยากมาไหว้ปู่แม่ครูจั่งสิเฮ็ดหม้องไหว้ปู่อีกต่างหากเดะหม้องจุดธูปจุดเทียนจั่งซี้นะจุดข้างล่างแม่นบ่ล่ะบ่ได้ขึ้นไปข้างบน
โอ้ครับผม ครับผม อืมครับ ครับ
นี่ล่ะ ก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะบ่ต้องย้านว่าโอ๊ยบ่ทันเพิ่น
ครับ
ทันคือเก่านะคะแม่ครูพาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม
แม่ครูก็ขออวยพรให้ FC ซุผู้ซุคนอีพ่ออีแม่นะคะที่ร่วมบุญมาขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซุผู้ซุคนค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ